ตามแต่ไม่ส่งมากูจัดการแม่หน้าเปรต เอ็นดูกูบ่อยเอ็นดูตักทีบ่อยไอ้พันนั้นมึงออกไปตักทีบ่อยเอ็นดูมึงก็ยอมรู้นี่ใช่กูดีกว่ากูคนพันปืนนี่ถ้ามันได้แดกกากับมึงมาว่ากูปันนี้ต่อยหน้ากันนานแต่นี่กูไม่ยุ่งแล้วกูเลิกแล้วกูซื้อซีนแล้วนี่ แต่มึงใหญ่นักแรงนะมาเบาปลดซีนตังต่อยที่ไม่แม้แต่มือ มีอะไรยังได้เว้ย ไม่ให้ค่ามันเลยพ่อ มึงรู้ดังโพดังลูกมึงจะแม่มึงยัด แล้วถ้ามึงไม่ให้เธอไปกูตีให้ตาย ไว้ไม่ได้แมนแท้แน่นักนะ เพื่อนสุดแสนโมโหโกรธาแล้ว รับพนาจับตะบอก อย่านะเข้าลองแรง มึงไม่จัดการของแม่พิมพ์ไม่ค่าแล้วมึงตายแล้วเว้ยก็จะบอกให้รู้ กูยอมตายครับเพราะกูจะส่งไปให้ไม่มีทาง ฆ่ามันเลยพ่อ สองอสูรเคยชุลมุนวุ่นวายกัน แต่น่าเอ็นดูยักษ์เวชสิทธิ์เป็นอันมากพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ เขาเป็นยักษ์ที่มีจิตใจอยู่ในองค์ศีลองค์ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ การรบราปราบปรามกันนั้นเพื่อนจะตีเตะเขากี่ครั้งกี่หนก็ยอมทนต่อความเจ็บ คำว่าจะไปตีต่อไม่มีแม้แต่ครั้งเดียว ก็ถือว่าหากตีเป็นรันตายก็กลายเป็นคนฆ่าสัตว์ก็ขาดศีลข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ยอมองค์ศีลก็เศร้าหมอง เพื่อนจะตีเตะเขากี่ครั้งกี่หนก็ยอมทนต่อความเจ็บ คนจิตใจมันอยากเวชสิทธาได้ยากครับ ประชาชนทั่วเมืองเห็นเหตุการณ์ อย่างนี้ต่างนึกเศร้าสลดเป็นอันมากกลัวแต่ว่าเจ้านายจะไม่ปลอดภัย ก็ถือว่าเมื่อเจ้านายถูก ประหารชีวิตก็จะรอดชีวิตไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประชาชนทั่วประเทศจะต้องอวยพรเป็นเสียงเดียวว่าเจ้านายก็ปลอดภัยเถิด บอกกันนะที่เจ้านะเจ้าคำสาม มาจากในประเทศนะนู่น เป็นกวางแคบนะเมืองไทยนะหน่อยนะ น้องสงสัย นักหนา ยอดสาพระปะเรียมแทเมกา เป็นภาระของผู้ใด ลานูนุย น้องไม่เข้าใจเลย นุย เมืองใครกันแน่นี่ยอดปราสาทสูงจรดฟ้า ไม่ทราบเมืองใครครับ เอ๊ะแปลกมากหนูนุ้ยเมืองใครกันแน่นี่ เมืองใครแต่เมืองแรก น่าว่าเป็นเมืองเจ้าของ ไอ้พี่นี่แรกมันพูด มันพูดกับปากกันนะ ไอ้เทงบ้าแล้วนี่มึง นุ้ย จะเป็นเมืองจันทราทิพย์กำลังหนูนุ้ย ไม่แน่ครับ สงสัยจริงนะนุ้ยนะ เอ๊ะเมืองใครกันแน่นี่นะ ไม่ทราบเมืองใครครับ เราลองเข้าไปดูหน่อยนะนุ้ยนะว่าจะเป็นเมืองของใคร หากเป็นเมืองของจันก็หมดเรื่องหากไม่ใช่เมืองของจันเราพอจะได้สืบดูว่าพระเชษฐาและแม่จะอยู่ที่นี้หรือเปล่า ลองเข้าไปแล้วครับ จ้ะแต่นุ้ยน้องไปอย่างนี้ไม่ได้นะ ใช่ครับ นุ้ยลองคิดสิน้องเป็นสาวนี่นะเข้าไปในเมืองนี้ไปเจอบรรดาหนุ่มๆกันแล้วลำบากนุ้ย ลำบากเลยครับมานี่ยังไม่รู้ที่ความลำบากของผู้เฒ่า เด็กสาวๆมันเวทหน้าลายนุ่นไว้ ก้าวไปถึงพบบรรดาหนุ่มๆไม่พบคนแก่ๆไม่ได้ดูเวลาไปพบหมู่นวงกิ่งนองได้เสื้อพอ หมู่ไหนหมู่นวงกิ่งนองได้เสื้อพอไอ้หมู่จิกโคหมู่น้อย ไม่เห็นการแต่งตัวไอ้หมู่นี่ออกไอ้หนูนุ้ยฮะ มันเลือดเชื่อกับนั่นเลยพวกนี้จะพูดตามรักกันหมู่นี่เนอะ มึงไม่เห็นแล้วพูดจ้าปันนี้โอนแล้วจีบจะยิ่งมันจะมาทำไมร้อยไอ้พวกปันนี้ก็รำคาญเลยหนูนุ้ยก้องเบียร์ก็มาสักบาทนึงอยู่ดูไม่รำคาญแต่ว่าถ้าหมู่ยิ่งแค่หมู่แล้วลงมาแล้วหนูนุ้ย ก็นัดในเป่าเชื่อปันนี้เละแดงรับแต่เละแดงร้อยมันก็ใบโรย แต่ว่าควายก็มาถึงก็ใบโรยแล้วแต่ว่าบางทีใบโรยล่วงพอตัว เทงไก่ว่าเพื่อนเลยอ๋อไม่ความจริงเลยหนูนุ้ยกางเกงสีเปล่าแน่นชัดแต่เละแดงเลยเละนอกกันนึกว่าเบียร์แต่ว่าอย่าชักมาชักมารู้จูใบขี้เล็ก ถมเรื่องแบบนั้นเลยรู้ตัดชีพ เองไงแรงเพื่อนแล้วจริงเลยหนูนุ้ยแล้วเมื่อวันนี้น่ากลัวแล้วกว่าป้าทำใจพบมั่งน้อยก็เล่นกับผู้ยิ่งแล้วอัดยาคลุย เราโชบุรีนข้อเพื่อนมาจากมวลนี่แบบนั้นทุบแต่ตัวหน้ายิ่งนึกก็พอผลจากยิ่งก็ดับไฟฟ้าก็จุดแล้ว เองไงว่าเพื่อนแล้วไม่เรื่องจริงเลยหนูกูทำอยู่เองในเรื่องแบบนั้นตายโอ้กูรู้ว่าใจบ่เลย กันนี้มันลำบากไปถึงพบก็ถึงเดี๋ยวมันนี่พูดปนันปนีกันนี่น้องจันแกใจไม่ดีอันเราพิจารณาแกแทงก็โอ้ยกันนี่กี่ไก่ที่ร่างกันอะไรเรื่องมัน จริงมาอย่างแท่งว่าเราไปพบพวกนี้มันรำคาญ อะไรรำคาญ ในตำเรือครับ น้องอยากปลอมตัวเป็นผู้ชายหนูนุ้ย ทำเรือเป็นชายครับ เอาเครื่องทรงผู้ชายมาสวมใส่สิ แล้วน้องได้มาแต่ไหนครับเครื่องทรงผู้ชาย กองหัวหน้าโจรหนูนำพามาด้วย อ๋อกันให้ลองสวมกันแน่ดิครับ ค่ะ แล้วไงกันน้องนี่หยิบเครื่องทรงของผู้ชาย มาส่งกายเทวีดีนักนะ ดูร่างกายคล้ายกับชายโซฟาหน่อยนะ ดูหน้าตาเหมือนผู้ชาย ใครจำหนูไม่ได้เลย หนุ่ย หล่อไหมคะ อ๋ออย่ารามวิบใจองค์นา อีหล่อจังเลยที ช่วยจริงกับเราเฮ้อใจได้ใจได้อยู่มันลือใจเมธานี ลือใจเมธานีมาก็ว่าสมบัตินายลือนักนี่ การุณปราบปนเดียว วัดนายลือนาถเรือแกจะแดงคู่กับปิดสมัยชนะจิต จะไม่ชนะจิต บ้า ไอ้เจงไม่มีข้าวไหนปิดสมัยชนะจิตก็ว่า ภาวนาไว้เลยสัก ทูดไม่ระเดือน เจงหัวรอบ ตอดร้อยภาวนาไว้เลยสัก แล่งพระพนาก็ปิดสมัยชนะจิตภาวนาไว้เลยสัก โอ้ เจงบ้าน จัดช่วยใจได้ครับล่อไหมนุ้ยล่อมาครับสำคัญน้องจันทราเราถึงทำใจทำไรทำได้ไปกูกลัวเด็กยิ่งทำไมนี่ทำใจเด็กชายทำไรเด็กยิ่งทำได้ไปเด็กชายเก้รถเด็กยิ่งเก้ได้ เด็กชายตัดยางเด็กยิ่งตัดได้เด็กชายเก้รถเครื่องเด็กยิ่งเก้ได้เด็กชายโทรได้เด็กยิ่งโทรได้เด็กชายตรงไปเด็กยิ่งตรงได้เด็กชายเจวเรือเด็กยิ่งเจวได้สำคัญเด็กยิ่งทำไมนี่ทำใจเด็กชายทำไรเด็กยิ่งทำได้ไป ซึ่งเด็กชายทำได้เด็กยิ่งทำไม่ได้ก็ยังไอ้ได้เดี๋ยวได้กวด ลาวไอ้มือนี่ มาจริงว่าอะไรถึงนี่วะ รับรองใหญ่ออกสักทีหนึ่งแหน่งจ้ะ มาเลื่อมหมูโรไม่กว่าป้าหมูโรแย่งปลอกข้าวเลยตั้งใจทำมาไปไหนแล้ว แต่แกอ้วนเลย ใช่ไอ้ตรงนี้ น้ำลายลงเหมือนว่ากูเปียกแล้ว หนุ่ยมาเตรียมพร้อมแล้วเดินทางต่อไปครับ เราดูร่างกายใครกับผู้ชายจะไม่ได้นะพี่ รู้สึกว่าเป็นโชคดีนะนักนะ นำหน่วยเต็มซองไหนในพระโยธา มาถึงหน้าพระราคาทันที เห็นโยธานั่งร้องไห้เทงนะ ทำไมสุดท้ายเจ้าสงสัย เหลือก็ร้องไห้เรื่องอะไร มาแปลกใจชมสิ โศกเศร้าโศกาปันตวี เรื่องไรนะพี่ที่เขาลง และหนูหนุ่ย น้องสุชน นุ้ยเขาร้องไห้เรื่องอะไรนี่คนนี้ นี่มันรำใจที่ไหนเหมือนยืนร้องโอ้ สงสัยว่าสูบยาสองมวน ก็นี่โดนปากนะ ยืนรำอยู่เลยแล้วมาอัดเข้าไปใช้ที่โคเหรอ ยิงเบี้ยสื่อก็ไม่ เฮ้ยมาเฮ้ย มา เฮ้ย ก็ย่าม้วนเดียว มาเฮ้ย ย่าม้วนได้ ไม่อ๋อยาโอ้เปลือกปากเหรอ แล้วคนอะไรก็อ๋อยามันเปลือกเปลือกปากมาอ๋อยา แม่เปลือกปากเพิ่มไปน้อยา มองคนไหนเป็นคนมั่งนี่เนาะอย่ามันเสียหายคนเราก็อยู่ไปที่จังหวัดปัตตานี นายไปที่จังหวัดปัตตานีนี่ นี่ตรงนี้โคกโพนี่ นี่แยกมาทางนี้ยะลา นี่ปะยา นี่โอ้ โอ้นี่บ่อทองนี่ตรงนี้นี่สนามบินลงมาในตัวจังหวัด นี่ริงโง่เน่อำเภอยะรัง เหยียบแม่มึงนะ กล่ำก้อยเพื่อหน้าว่ายะรัง ไอ้เธอไม่ไล่เรื่องจริงหรอ นายครับนายชื่อยังไงครับที่ยืนร้องไห้อยู่ ผมอะครับใช่ชื่อเปลือยครับ เปลือยเลยหนุ่มฟ้าแต่เปลือยเหมือนชื่อเลยไม่เป็นจำมา คนยิ่งก็จำบ้าคนใจก็เรียกจำบ้าก็เรียกจำบอง ไม่ได้ยึดจริงหรือไม่ลุงทุยนี่ แล้วนายร้องไห้ทำไมครับมองชื่อเลยมาเนยอ่ะน้องผมชื่อสมควรมาจากดงป่าครับ เมืองนี้เมืองอะไรนาย เมืองนี้ก็เรียกเมืองกำแพงเพชรเมืองโมเวเจริตครับแล้วท่านร้องไห้ทำไม แค่ที่ผมร้องไห้เสียใจเรื่องอะไรเรื่องเจ้านายผมนี่แหละครับคือว่าแกมีแม่ครูมาไว้คนหนึ่งแม่ครูคนนี้เป็นชาวมนุษย์ แล้วแม่ครูคนนี้ทำใจไปอยู่แค่น้อยประเทศชาตินั้นเจริญนั่น กรณีในเมื่อประเทศชาตินั้นเจริญกรณีนานาประเทศชาติ ก็ต้องการที่ได้แม่ครูพาไปไว้หน่วยนั่น กรณีได้เดินทางมาทำการรู้ข้อแต่พอเวชริตไม่ให้ เพราะมันจีพาแม่ครูไปทำอันตราย กรณีพ้นรุดตายเมื่อพงเวชริตไม่ให้มันโกรธ มันต้องการเยียวจนนาย นั่น กรณีในเกิดแย่งชิงกันขึ้น แต่หน้าที่นายพงเวชริตเจ้านายผม การรบราฆ่าควันกันนั้น ฆ่ากูสิไอ้เรื่องฆ่านะมันแน่อยู่แล้วแต่เราฆ่ามันคนเดียวเสียเวลาเท่งนะเพราะหัวหน้าสั่งเรามาแล้วบอกว่าไอ้ปราบปรามคนชั่วเตหมดสิ้น เราฆ่าคนเดียวเสียเวลาเพราะพวกมันชั่วทั้งนั้น ดีกว่าเราสักหน้าให้มันไปพาพวกมาดีกว่านะเท่งนะเราจะได้ฆ่าทีละลำทีละมากๆเร็ว เร็วหมดนะฆ่าคนเดียวเสียเวลา จริงมันน้องว่า ฆ่าคนเดียวเสียเวลาไปนำพวกมาดีวะฆ่าตายมากๆไม่เท่าใดหมดเลย คนเดียวเสียเวลาสักหน้ากันน้องเอาไปพาพวกมาสักหมื่นที่ไปตายที่เส้นที่เส้น ผมมามืดหนึ่งที่ไปตายที่เส้น ไอ้เท่งไม่เคยรู้จักทริปมากันเลย เร็วทริปกูมารู้จักไอ้หนุ่นเลยอย่าประมาทกูดิแต่มือมึงข้างกี่นิ้วอะ ทั้งมือทั้งตีนรวมทั้งมัดอะไร นิ้ว ที่บอกอ่ะ ที่บอก ตีนสองตีนสองมากี่นิ้วอ่ะสิบอ่ะ สมมือข้างหนึ่ง สมมือข้างที่มาข้างนี้5 นิ้วแต่ถ้าตรงกลางนู้นก็แล้ว ที่บอกอ่ะ ผมข้องกูนิ้วหนึ่งข้างนั้น อ๋อยอมแพ้จริง อ๋อเราไม่เล่นของคนอื่นเราพูดของเรา ไอ้เท่งไล่เรื่องจริง แล้วก็เอามาตายที่มืดเอามาที่มืดที่ไปตายที่แสนเลยแสนหนึ่งกี่หมื่น แสนหนึ่ง10 หมื่นนะ หมื่นหนึ่ง10 พันนะ แล้วพันนะพันหนึ่ง700พันหนึ่ง700เอาละกูจะสักหน้าด่าถึงมึงด่าถึงพวกมึงเลยมึงนำพวกนำ พี่น้องกับมึงมารบกับกูกูไม่กลัวมึงอุ้ย ใจมึงโหดร้ายนักไอ้สมควรนะใช่กูไม่กลัวมึงเลยสิ มึงสักหน้าด่าถึงโคตรเจ้าเหรอใช่ กูสักมึง มึงจะสักอะไรกับกูเหรอนิ้วชี้กูดิ เอาไปนำหมู่นำพวกไอ้นำอาจารย์ยักษ์พ่อเฒ่ายักษ์ปู่ยักษ์ยายักษ์แม่ไม้ยักษ์ เตยยักษ์เอื้อยักษ์ขอยักษ์ฮืดยักษ์ ฮืดยักษ์แค่ไหนยัง ไม่รู้เด็กว่าชื่อมือยักษ์ นำมาชาติพวกของตู้เต่าได้ด้วยมารอกเรามั่วสมควรเราไม่เคยกลัวทุเลยวันมารอกเราเอาปลาอ้นมา20 ลายน้ำตาลทรายมา18 กิโล ได้ไม่ได้ไม่ได้เหยียดรุยแมมเหยียดรุยแมมลงน้ำไม่ถึง แล้วมันยอมแต่ไหนให้ถึงเอามากลัวกลัวจนได้ มือไหนถึงนี่วะ ถ้ามันได้ไม่ดีพอได้เป็นแรงรบกัน กินปลาอ้นกับน้ำตาลแล้วป้ามีพลังนะนู่น พลัง โอ้ฮะ ไม่รู้ว่าไปแล้วกินกันแล้วทำมาเกิดพลานามัยนะ พลานามัยเถอะ แล้วแกมือจะตายมันไป ถ้าไม่ได้แข็งใจมันเลยนะ พอปลอดภัยแล้วและทรงฤทธิ์วิดา ต่อไปนี้ชั่วชีวาคงสบาย ขอบใจมากลูกสมควรนะไม่ได้เลยเธอนะ หากเธอไม่มาช่วยชีวิตพ่อ ครั้งนี้พ่อก็ตายประเทศชาติจะล่มจมพี่น้องประชาชนเมืองยักษ์ไม่มีใครได้รับความผาสุกเลยตายกันหมดเลยใช่ครับผมเมตตาพ่อจึงมาช่วยขอบใจมากช่วยชีวิตพ่อว่าช่วยศาสนาช่วยพี่น้องปานา ตัวสาธาร ขอบใจมังนังนาขอบใจมากนังสักเดียวแต่กุมาร เพื่อนจัดการยกธิดามาทันที พาทั้งสองลูกสาว เจ้าสวยขันเอาไม้เป็นรางวัล ให้ส่งทันสุขี ช่วยชีวิตพ่อไว้ช่วยบุรีช่วยนาพี พ่อให้สองสาวเป็นรางวัลเอาลูกพ่อให้ลูกสาวพ่อเป็นรางวัลเลยฐานะที่ช่วยชีวิตพ่อช่วยชาติช่วยศาสนาช่วยพี่น้องประชาชน พ่อนำหนูมาทำไมล่ะคะให้เป็นรางวัลผู้ที่มาช่วยเหลือชีวิตพ่อช่วยชาติศาสนาและพี่น้องประชาชนบนยักษ์สิลูก แล้วกันพี่พ่อพาเราไม่เป็นรางวัลก็เสียแล้ว ก็ช่างเถอะน้อง สิ่งที่พ่อจะพาให้เราเป็นรางวัลก็ไม่ใช่จะ ไม่สวยนี่น้องหล่อได้ด้วยไม่เป็นไรหรอกควรจะพอใจสิ อ๋ออยากนี่ใจมากจังนะครับลุงนะ ก็กันได้ครับหมดใจมาก ให้ลูกสาวเป็นรางวัลเลย กูไม่มีรู้อ่ะนุ่นเนี่ยว่าอยากนี่ให้ลูกสาวเป็นรางวัลกว่าป้า ความจริงไอ้พี่นุ่งตีบตายเดียว มึงตีบอยากตายกับมันนะให้ไม่ถึงกับมึง พอลูกสาวอยากกับมึงปิดกันบุคลิกลักษณะมันไกล ตั้งได้กับไกลๆกับว่าคางคกรูปยาเล็ดมัน แม่มเจ็บถึงดูกดำมาหนูหน่อยว่ากู ไม่แน่หนูหน่อยความรักมันไม่มีขอบเขตและพรมแดน ก็มันไกลกันนี่บุคลิกลักษณะคนนะ ตั้งได้กับไกลๆกับว่าเล่นจนน้ำชากันนะนะหนูหน่อย หนังพอที่ แม่เคยกับเปิดประตูร่างออกมานี่ไทยอุ้ม ข้าไปสมัครร่างทำไม ไปลูกก็ไปทำความเคารพกราบตัวก็นะลูกนะสมควรก็รับไปลูกรับไปเป็นภรรยาเธอไปลูกสร้อยปากกากับปราณีก็ไปกราบฝากตัวก็เลยลูกนะค่ะสวัสดีนะคะพี่ชื่ออะไรไม่ทราบค่ะพี่เองนะน้องค่ะสมควรเธอชื่ออะไรนะจ๊ะสร้อยปากกาค่ะปากกาจ๋าค่ะทำไมเธอสวยอย่างนี้ล่ะจ๊ะที่รัก ไม่รู้ เกิดไม่รู้เหรอ ว่าไม่รู้ได้ยังไงมั้ย ก็อยู่ตู้ไม่ทันน้องชื่อปากกาอะไรจ๊ะค่ะสวยมากนะที่รักหอมหน่อยนะเธอ จูบเขาแล้วเหรอพี่รักเธอนี่จ๊ะ น้องฝากตัวด้วยค่ะน้องชื่ออะไรจ๊ะปานีค่ะสวยเหมือนกับพี่สาวเธอเลยนะเธอนะค่ะหอมหน่อยนะเธอ จูบก็ทำไมไม่รู้พี่รักเธอนี่จ๊ะรักคนเดียวคนนี้พ่อก็ยืนดูอยู่โน้นายเขามั่งนี่ ไม่หรอกอย่ารู้หรอกวันนี้ พอแก่แล้วลูกได้ด้วยหน่อยเบลเลยเนี่ยลูก เป็นนี่คนเราอย่างว่าลูกนะเบลเลยหมอ ว้าว ซอยเยี่ยมเรือนกูโบ้ ไอ้เทงมาไล่เรื่องจริง เว้นแรงออกมาโว้ปนไป แต่คุยเจออย่างนี้ตาย ใช่ แกมันเอาลูกสาวมามอบให้หมู่เราเลยใช่ ไอ้ว่าถ้าแม่จามกับลูกถ้วยไม่บอกรบกันได้นี่ว่าแม่จามตัวแม่จามกันเลยนะ นี่จามรังตั้งเพื่อลูกเขาก็ลูกไม่ว่าใจกูได้ เนี่ยไล่เรื่องจริงไอ้เท่งนี่ก็จะเป็นทุกข์ไป ไม่ความจริงเลยหนูใจโอ้ แต่ถ้าว่าเราเดี๋ยวยักษ์ก็หมูครับเดี๋ยวมารู้ว่าน้องจันทราเป็นหญิง เท่งมานี่ สัญญากันแล้วใช่ไหม บอกว่าเผลอพูดถึงชื่อผม ว่าจันทราจะถูกตบปาก 300 สัญญากันแล้วใช่ไหม ครับ เพราะนั้นจำไว้ต่อไป อย่าพูดแบบนี้ จำไว้นะ ไป มันเพื่ออย่างเดียว ว่ายักษ์มันรู้มือว่าน้องจันทราเป็นหญิงแหลงเท่านั้น เท่งมาอีก เย็ดแม่มันก็ไม่รู้ตามช่วย ออกไป จำไว้ ไป เรียบร้อยหน้าพี่เนี่ยถามเดียว ถ้ามึงไม่ถามเดี๋ยวกูแหลงทำเลยเรื่องน้องจันทรา เท่งมา โอ้ เย็ดแม่ม ตายอยู่เตกูกันนั้น จำเอาไว้ ทำไมที่ไม่จำเหรอ ปากนี้อย่าเผลอพูดต่อไป เผลอนะ มา เพราะมึงถามมาแล้ว แต่กูถามมา กูถามทีเดียวแหละ กับมึงอันนี้พูดลาวอะ แล้วเป็นว่าอู้มา ว่าไม่ได้เลย สัญญากันแล้วไม่รู้ มาแต่เคยขึ้นออกชื่อไอ้ถูกตบปาก กันนี่เรื่องนี้แหลงกูตายไปแหลงทำไรเรื่องน้องจันทรา